แต่ถ้าพายุเข้าสามลูกแล้วฝนตกหนักถ้าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นด้วยเหมือนที่ฮ่องกงโดนนะผมว่าเอาไม่อยู่นะท่วมแน่นอนนะต้องเตรียมตัวต้องยอมรับความจริงครับ ถ้าระบายน้ำจากบางไทรเกิน สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพท่วมแน่นอนนะซึ่งซึ่งตรงนี้เขาเขาระวังตรงนี้อยู่ แต่ประเด็นอย่างเงี้ยคือว่าเราเนี่ยปกป้อง นะเมืองเศรษฐกิจนนทบุรีกรุงเทพนะไม่ให้ท่วมใช่ไหมแต่ว่าไปมาอยุธยาเนี่ยประชาชนบอกเอ๊ะทำไมเขาต้องมารับกรรมมาท่วมทั้งปีทั้งชาติท่วมทุกปี แถวแม่สายอย่างเงี้ยนะก็อยู่ไม่ได้แล้วแม่สายผมว่าต้องรื้อเมืองย้ายเมืองนะต้องย้ายเมืองใหม่เพราะว่าแม่น้ำสายแคบแล้วไปบุกรุกเยอะแยะแล้วเวลาฝนตกมามันไม่ใช่มาแค่น้ำฝนนะดินโคลนมาด้วยนะดินโคลนแถมเอาสารหนูจากฝั่งเมียนมามาด้วยนะนะครับ
จุดชี้เป็นชี้ตายเราเนี่ยคือความรุนแรงของพายุใช่ไหมคะอาจารย์คะว่าจะหนักแค่ไหนจะพัดมาโดนเราตรงๆหรือเปล่านะคะจะทำให้ฝนตกรุนแรงแค่ไหนในเมืองไทยในรอบนี้
ครับ ใช่ครับ
แต่จังหวะคือถ้าไปถึงช่วงปลายเดือนกันยาหรือต้นตุลาด้วยเนี่ยนะคะรวมอีกสองลูกที่จะเข้ามาเนี่ยตอนนั้นสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงจะเป็นยังไงแล้วเอ่อน้ำที่มาจากทางเหนือจะเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
นี่นี่คือคือน้ำทางเหนือเนี่ยมาแน่นอนเพราะว่าฝนตกหนักเห็นไหมก็ต้องปล่อยน้ำน้ำจากทางเหนือมาแน่นอนและตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝนเนี่ยไปตกหนักเนี่ยทางต่ำกว่าต่ำกว่าไอ้เขื่อนภูมิพล ใช่ไหมหรือว่าเขื่อนอุตรดิตถ์เนี่ยที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งซ้ำเติมเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยที่ลุ่มที่เป็นแอ่งกระทะทางภาคกลาง ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ยแล้วก็รวมทั้งแถวที่อยุธยาเนี่ยอันนี้ยิ่งซ้ำเติมน้ำยิ่งสูงเนี่ยนะครับก็มีมีการคาดการณ์ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่าน้ำจะล้นตลิ่ง นะครับล้นตลิ่งเนี่ยแล้วอาจจะอาจจะมาเข้าถึงจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีได้ คือคือคือรัฐบาลเขามองอย่างนี้เขามองว่าหนึ่งก็คือต้องรีบก็คือระบายน้ำไปทางฝั่งตะวันตกนะนะ โดยผ่านทางแม่น้ำท่าจีนให้มากที่สุดแล้วก็อีกอันก็คือเร่งระบายน้ำไปทางฝั่งฝั่งตะวันออกเนี่ยก็คือจากอยุธยาเนี่ยผ่านคลองชัยนาทอยุธยาคลองชัยนาทป่าสักใช่ไหมซึ่งยาวประมาณสักร้อยสามสิบกิโลเนี่ยนะส่งน้ำมายังคลองระพีพัฒน์คลองรังสิตประยูรศักดิ์แล้วก็ไปที่ทุ่งรังสิตไปปทุมธานีออกสมุทรปราการคลองด่าน แม่น้ำบางปะกง แล้วแล้วตอนนี้คือในช่วงต้นเดือนตุลามันอาจจะมีน้ำทะเลหนุนขึ้นมาอีกนะเราผลักน้ำลงที่แม่น้ำบางปะกงผลักน้ำลงที่อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการที่คลองด่านเนี่ยนะถ้าน้ำทะเลหนุนเนี่ยก็คือ อย่าลืมน้ำทะเลหนุนนี่คือผลักไม่ไม่ลงนะ น้ำต้องหนุนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะในคลองอาจจะท่วมหมดแล้วก็ในกรุงเทพมหานครอาจจะมีปัญหาคือว่าไอ้ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะล้นตลิ่งนะครับแล้วก็ตรงที่ฟันหลอทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบางขุนเทียนบางคอแหลมเนี่ยนะอาจจะท่วมได้
ค่ะ
ก็มีโอกาสนะผมว่าเดี๋ยวใกล้ๆต้องมาดูอีกทีนะนะต้องดูว่าพายุจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
แล้วส่วนของการเตรียมตัวรับมือของเราเองล่ะคะอาจารย์คะคือในช่วงปีห้าสี่ที่สร้างความเสียหายครั้งรุนแรงเป็นมหาวิกฤตเนี่ยเราก็น่าจะต้องมีการพัฒนานะคะตัวโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับน้ำหรือบริหารจัดการน้ำนะคะเรามีอะไรเอาไว้รับมือพายุใหญ่ในรอบนี้บ้างคะอาจารย์
คือคือที่ที่ผมดูภาครัฐเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการเหมือนกันนะคือว่าเขาก็พยายามทำแก้มลิงให้เยอะขึ้นนะนะคือเมื่อก่อนแก้มลิงก็จะมาที่บางบานบางไทรใช่ไหมที่อยุธยาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เขาบอกนู่นเลยไปที่ชัยนาทนะทำแก้มลิงที่ชัยนาททำแก้มลิงที่อ่างทองสิงห์บุรีเนี่ยนะก็ลงแก้มลิงเนี่ยคลองโผงเพงอะไรพวกนั้นก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็คือสกัดน้ำไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตอนนี้กำลังระบายน้ำลงทุ่งนะทุ่งบางบาน นะก็คือแต่ว่าประชาชนบอกเอ๊ะตรงทุ่งบางบานเนี่ยนะมีบ้านจัดสรรมีบ่อขยะมีอะไรไปอยู่เยอะแยะเนี่ยนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือต้องต้องต้องดูให้ดีก็คือว่าจะต้องจ่ายค่าภัยพิบัติให้ให้ประชาชนด้วยต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องมีรถเนี่ยดันน้ำรีบออกลงทะเลให้เร็วที่สุดใช่ไหมตอนนี้เขาจะมีเรือเรือผลักน้ำนะไม่ใช่รถนะเรือนะเรือที่ผลักดันน้ำเนี่ยให้ไหลลงทะเลให้เร็วมากขึ้นตอนนี้ก็ทำกันยกใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเตรียมเตรียมรองรับเนี่ยพายุ บี แท็ก เนี่ยนะครับ
แล้วอุโมงค์ระบายน้ำเอ่อประตูกั้นน้ำฝายทดน้ำนะคะส่วนนั้นเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อันนี้คือคือก็ทะเลาะกันเลยคือว่าประตูน้ำไม่เปิดใช่ไหมอีกฝั่งก็ท่วม พอเปิดปั๊บอีกฝั่งก็พอเปิดปั๊บเนี่ยอีกฝั่งก็จะท่วมก็คือท่วมเท่ากันสุดท้ายก็เปิดประตูระบายน้ำลงคลองบางบานแต่ประเด็นอย่างเงี้ยคือว่าเราเนี่ยปกป้อง
ค่ะ
นะเมืองเศรษฐกิจนนทบุรีกรุงเทพนะไม่ให้ท่วมใช่ไหมแต่ว่าไปมาอยุธยาเนี่ยประชาชนบอกเอ๊ะทำไมเขาต้องมารับกรรมมาท่วมทั้งปีทั้งชาติท่วมทุกปีใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายเขาแค่ห้าพันบาท นะน้ำท่วมไม่เกินสามเดือน ห้าพัน บาทเกินสามเดือนเอาไป เก้าพัน บาทอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็บ่นนะครับในขณะเดียวกันนะคือผมเข้าใจว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อปกป้องไม่ให้เศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ยเขาก็ทำนะตอนนี้คือขุดลอกคูคลอง นะเมื่อเมื่อวานนี้ไปไปลอกคลองที่ไหนอะคลองบางกอกใหญ่เจอที่นอนเบ้อเร่อเลยนะอยู่ในคลองนะนะหยิบกันขึ้นมาเนี่ยตักกันขึ้นมาเนี่ยนะก็ต้องไปเอาพวกขยะออกแล้วก็เสร็จแล้วก็มีอุโมงค์ระบายน้ำเนี่ยก็ต้องพยายามเอาอุโมงค์ระบายน้ำนะผลักออกไปให้ได้นะแต่ว่าก็ถ้าน้ำทะเลหนุนเนี่ยอุโมงค์ก็เอาไม่ไหวเหมือนกัน นะนี่ต้องต้องยอมรับนะแล้วถ้าน้ำเหนือมาเยอะเนี่ยนะปล่อยน้ำมาเยอะเนี่ยเจ้าพระยาล้นตลิ่ง นะครับตอนนี้คือทางกทมก็ทำก็คือว่าเขาก็พยายามไปทำกั้นนะนะ ทำทำกำแพงกั้นให้สูงขึ้นประมาณสัก สองจุดแปดถึงสาม เมตร เพื่อไม่ให้น้ำล้นลงมาที่ชาวบ้านนะครับไอ้ตรงจุดฟันหลอทั้งหลายเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอาไปกระสอบทรายไปกั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่แต่ว่าก็ก็ยังมีจุดโหว่ก็คือแถวบางขุนเทียนบางคอแหลมนั่นนะครับแล้วก็แล้วก็แถวคลองด่านสมุทรปราการนะครับที่ที่ทำไม่หมดนะแล้วถ้าประกอบกับน้ำทะเลหนุนนะ ก็อาจจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับก็ต้องต้องดูอีกทีนะครับ
ถ้าเทียบในช่วงปี ห้าสี่ นะคะ เข้าใจว่าพื้นที่ความเสียหายนี่กว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ในใจกลางเมืองนะคะ ตัวเมืองพื้นที่เศรษฐกิจก็เสียหายแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ เอ่อ เรามีความเสี่ยงขนาดนั้นไหมคะอาจารย์สนธิคะ
ครับ คือคือคืออย่างนี้ปีห้าสี่เนี่ยเราระบายน้ำเนี่ยจากเอ่อ จากเอ่อเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยประมาณสัก สามพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะนะแต่แต่ตอนเนี้ยเราระบายน้ำมาที่แค่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับก็เดี๋ยวถ้าฝนตกมากอาจจะต้องระบายน้ำคือประเด็นคือว่าถ้าระบายน้ำเนี่ยจากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทลงมาเนี่ยมาที่อ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาพวกนี้นะถ้าเกิน สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรวินาทีเนี่ยนะเขาบอกว่า
ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยารับไม่ไหวแล้ว นะถ้าเกิน สามพันห้าร้อย นะแต่แต่แต่ประเด็นคือว่าแต่ถ้าระบายน้ำมาเนี่ยนะถึง สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะสิ่งที่ตามมาคือว่าไอ้คลองทั้งหลายเนี่ยรับไม่ไหว คลองที่ต่อจากเจ้าพระยารับไม่ไหวใช่ไหมเราถึงเห็นน้ำท่วมอุตลุดตอนนี้นะนะครับตอนนี้สิ่งที่กลัวคือว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาเนี่ยนะตกใต้เขื่อนนะฝนเยอะใช่ไหมแล้วก็ก็เขื่อนระบายน้ำมาด้วยแล้วก็ฝนตกใต้เขื่อนด้วยถ้าเกิดมันมาเนี่ยเกิน
ค่ะ ค่ะ
สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำที่อัตราไหลในคลองนะในแม่น้ำเจ้าพระยานะไอ้อย่างนี้อันตรายนะนะนะแล้วก็แล้วก็แล้วสิ่งสิ่งที่น่ากลัวคือน้ำฝนเนี่ยมันจะมาเพิ่มเพราะว่าตอนนี้เรา สองพันสองร้อย ใช่ไหมแต่ถ้าระบายออกมาเนี่ยเกินเกิน สองพันห้าร้อย เมื่อไหร่เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้น้ำท่วมรุนแรงนะเริ่มรุนแรงแล้วนะครับ ก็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 ภาวนาว่าอย่าให้มีแท็กเนี่ยทำให้ฝนตกหนักมากนักนะ นะครับหรือว่าพายุอีกลูกคือลากาซ่าเนี่ยนะก็อย่าทำให้ฝนตกมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือตัวเงื่อนไข จุดชี้เป็นชี้ตายเราเนี่ย คือความรุนแรงของพายุใช่ไหมคะอาจารย์คะ ว่าจะหนักแค่ไหน จะพัดมาโดนเราตรงๆหรือเปล่านะคะ จะทำให้ฝนตกรุนแรงแค่ไหนในเมืองไทยในรอบนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ พายุที่พัดเข้ามาเนี่ยคือถ้าไม่เข้ามาโดยตรงๆเนี่ยก็ยังดีแต่ถ้าถ้ามันเบี่ยงเบนเข้ามาเนี่ยนะฝนจะตกเยอะ ใช่ไหมพอฝนตกเยอะในเขื่อนเนี่ยนะแล้วก็ถ้าเบี่ยงเบนเข้ามาฝนจะตกตกทั้งภาคเหนือภาคกลางเลยนะเขื่อนรับไม่ไหวปล่อยน้ำลงมาเยอะใช่ไหมภาคแล้วก็ใต้เขื่อนก็มีน้ำฝนเยอะ ขณะเดียวกันเป็นไงน้ำทะเลหนุนอีก ใช่ไหมน้ำทะเลหนุนเอาลงไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การจัดการเขาเรียกน้ำยาของภาครัฐแล้วนะว่าไงจะเอายังไงนะจะจะจัดการยังไงไม่ไม่ให้มันเกิดกับความเสียหายมากกันเนี้ย นะซึ่งซึ่งตอนนี้ผมก็เห็นความเอ่อตั้งใจของภาครัฐนะสนทช กรมชลประทานกรมอุตุนิยมวิทยานะสำนักงานทรัพยากรน้ำทั้งหลายพวกนี้ก็มานั่งประชุมกันนะนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มดูแล้วว่าท่าจีนนะส่งไปท่าจีนไปสุพรรณบ้าง ไอ้ตอนนี้คือสุพรรณน้ำท่วมนะ นะที่จังหวัดสุพรรณทานสุพรรณบุรีนะน้ำท่วม นะครับแล้วก็แล้วก็พยายามระบายน้ำจากแม่น้ำป่าสักลงมาให้น้อยหน่อยนะแถวลพบุรีแม่น้ำน้อยอะไรพวกนี้นะให้น้อยหน่อยเนี่ย เขาก็มีคาดการณ์วันต่อวันนะนะแต่ถ้าแต่ถ้าพายุเข้าสามลูกแล้วฝนตกหนัก ถ้าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นด้วยเหมือนที่ฮ่องกงโดนนะผมว่าเอาไม่อยู่นะ ท่วมแน่นอนนะต้องเตรียมตัวต้องยอมรับความจริงครับ
จุดเสี่ยงที่สุดที่ต้องระมัดระวังในรอบนี้คือจุดไหนคะอาจารย์
คือจุดเสี่ยงก็คือช่วงนี้นะคือว่าเราเขาเขาบอกเขาบอกให้ไปดูที่สถานีบางไทร นั้นสถานีบางไทรเนี่ยเป็นสถานีที่เอ่อมีมีประตูกั้นน้ำเนี่ยน้ำเจ้าพระยามารวมกันนะนะแล้วก็ทั้งมีแม่น้ำน้อยแม่น้ำป่าสักมารวมหมดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบางไทรถ้าจากบางไทรแล้วจะเข้าปทุมธานี ถ้าระบายน้ำจากบางไทรเกิน สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่ ปทุมธานี นนทบุรีกรุงเทพท่วมแน่นอน นะซึ่งซึ่งตรงนี้เขาเขาระวังตรงนี้อยู่นะระวังตรงนี้อยู่แล้วก็เขาก็มองว่าตอนนี้มันระบายยังไม่ถึงนะประมาณสัก เออไม่ถึง สองพัน นะพันกว่านะนะเขาก็เขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้น้ำทั้งสามสายเนี่ยทำมารวมกันเมื่อไหร่เนี่ยนะจะต้องเอาให้อยู่ลงแก้มลิงให้เยอะที่สุดผ่องถ่ายลงทะเลเยอะที่สุดนะอย่ามาให้ลงที่สถานีบางไทร นะครับเพราะว่าถ้าลงเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายแหละครับ
ค่ะ แล้วจุดภาคเหนือล่ะคะอาจารย์คะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ภาคเหนือก็ท่วมรุนแรงที่สุดนะคะในรอบหลายสิบปี แล้วอย่างกรณีเชียงรายนี่ก็หลายรอบด้วยนะคะอาจารย์คะ ในกลุ่มภาคเหนือหรือว่าพื้นที่เดิมที่น้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ย ชะตากรรมเขาปีนี้เป็นยังไงคะ
โอ้โหภาคเหนือนี่คือต้องยอมรับนะว่าปีหกเจ็ดนะต้นปีหกแปดแล้วน้ำท่วมมาตลอดนะแถวแม่สายอย่างเงี้ยนะก็อยู่ไม่ได้แล้วแม่สายผมว่าต้องรื้อเมืองย้ายเมืองนะแล้วต้องย้ายเมืองใหม่เพราะว่าแม่น้ำสายแคบแล้วไปบุกรุกเยอะแยะแล้วเวลาฝนตกมามันไม่ใช่มาแค่น้ำฝนนะดินโคลนมาด้วยนะดินโคลนแถมเอาสารหนูจากฝั่งเมียนมามาด้วยนะนะครับแม่น้ำแม่สายแม่น้ำกกเนี่ยฝั่งจากเมียนมาเนี่ยแล้วก็แล้วก็ตอนนี้คือพายุเนี่ย
ค่ะ
เอ่อที่ที่ผ่านมาก็ก็อ่วมอยู่แล้วนะก็คือน้ำท่วมเนี่ยคนหมดเนื้อหมดตัวเยอะแยะหมดเนี่ย ตอนนี้ถ้ามีไอ้มีแท็กเข้ามามีแท็กเรียกไอ้ไอ้ลากาซ่าเข้ามาเนี่ยนะนะก็คือว่ามันมันมันเบี่ยงจากเวียดนามเนี่ยนะเบี่ยงจากประเทศไทยแต่ไปอยู่ที่เมียนมานะเพราะงั้นเมียนมาฝนตกหนักนะ ฝนฝนอาจจะตกหนักตอนนี้ฝนตกหนักแล้วลงที่ไหนแม่น้ำกกแม่น้ำสายถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไหลไปไหนก็ไหลเข้าที่เชียงรายอยู่ดี เชียงรายไปลงศพลวกไปลงแม่น้ำลวกไปลงที่เอ่อศพกกอะไรพวกนี้นะก็ก็ก็จะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้น น้ำจะท่วมนะ มีโอกาส มีโอกาสที่เชียงรายเชียงใหม่เนี่ยแถวภาคเหนือเลยเนี่ยนะตอนนี้นะที่ติดริมโขงทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสนะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าทางภาคอีสานตอนบนเนี่ยนครพนม นะ พวกชัยภูมิอะไรพวกนี้อาจอาจจะโดนหมดนะอุดรธานีเนี่ยมีมีมีโอกาสนะครับเนี่ยตอนตอนนี้คือต้องดูทิศทางเนี่ยผมว่าอีกสามวันนั้นจะรู้แล้วว่าไอ้บีแท็กเนี่ย มันจะไปยังไง นะครับ
จบ พายุลูกที่อาจารย์พูดถึงสุดท้ายเนี่ย หมายเลข สิบเก้า เนี่ยนะคะ นีโอปูรีเนี่ยนะคะ เรา โล่งใจได้หรือยังคะอาจารย์คะ หรือว่ายังต้องเฝ้าระมัดระวังอีกในช่วงเดือนตุลาคม
ตุลาเป็นเดือนที่มีพายุเกิดเยอะนะ คือคือคือประเทศคือตอนเนี้ยที่อันตรายเพราะอะไรเพราะปีนี้ฝนตกเร็ว ใช่ไหมความกดอากาศต่ำพาดมาเร็วเนี่ยเนี่ยดูที่น้ำท่วมตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎา แต่จริงๆพายุจะเข้าคือเดือนกันยากับตุลานะแต่อย่าลืมว่าตอนนี้ถ้าเราเห็นแล้วเรามันมีพายุเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็ใกล้ๆประเทศไทยตั้งแต่มัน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 สามลูกแล้วนะนะสามลูกแล้วนะแล้วก็แล้วตอนนี้เดี๋ยวไอ้นีโอกูรีก็คือประมาณเดือนตุลาจะเข้ามานะครับแล้วเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่มีพายุถ้าอาจจะเข้ามาอีกลูกโอ้โหยิ่งหนักเลยผมว่าต้องเอาถึงเกินวันที่สิบห้าตุลาไปแล้วเนี่ยอาจจะเบาใจได้ถ้าไม่มีพายุเข้ามานะครับ
ค่ะ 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 แล้วล่าสุดก็มีการไปวิเคราะห์แบบจำลองทางสภาพอากาศนะคะแล้วก็เห็นว่าปรากฏการณ์ลานีญาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมาเร็วขึ้นนะคะอาจจะทำให้พายุก่อตัวเร็วขึ้นอีกนะคะแล้วก็มีผลกับฝนฟ้าอากาศหนักขึ้นอีกนะคะอาจารย์สนธิวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงคะปรากฏการณ์ลานีญา
คือคือคืออย่างนี้คือว่าเดิมเนี่ยนะคือลานิญามันควรจะหมดไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแล้วก็แล้วก็มีสภาพเป็นกลางไปเรื่อยๆจนถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็แล้วก็พอต้นเอ่อเดือนธันวาก็เอลนิโยเอลนิโยคือแห้งแล้งนะเอ๊ะแต่ตอนนี้มันแปลกนะเดิมเนี่ยนะมันอ่อนๆนะมันมันกลับมาอีกนะแทนที่จะหายไปตั้งแต่เดือนเมษาที่มีการคาดการณ์ไว้เนี่ยไอ้ลานิญาอ่อนๆนั้นกลับเข้ามาอีกก็คือกลับมาประมาณเนี่ยเดือนเนี่ยกันยากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยก็เลยทำให้พายุก่อตัวมากขึ้นเพราะว่าลานิญาคือว่าเอาความชื้นมาเอาความร้อนมาน้ำน้ำจากทะเลระเหยขึ้นไปแล้วไปจับตัวกันรวมตัวกลายเป็นพายุหมุนเนี่ยนะเป็นความกดอากาศต่ำแล้วเป็นพายุหมุนเนี่ยพัดเข้ามานี่ไงอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์โลกร้อนแล้วมันเรียกโลกรวนนะนะนะมันไม่เป็นไปตามแบบจำลองนะนะแบบจำลองบอกว่ามันต้องหมดตั้งแต่เดือนเมษาเอ๊ะแต่นี่มันเป็นกลางเป็นกลางกลับมาลานิญากลับมาอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้คือคาดการณ์อะไรค่อนข้างลำบากนะ <laughs> นะก็เราก็ได้เฉพาะจุดใหญ่ๆคาดการณ์ยากตอนนี้ครับ
ค่ะเป็นผลจากภาวะโลกร้อนความแปรปรวนของสภาพอากาศ
ใช่ครับเนี่ยความแปรปรวนของสภาพอากาศเนี่ยแล้วก็แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเรามีการคาดการณ์ว่าฝนเนี่ยก็คือเวลาถ้าโลกร้อนขึ้นหนึ่งองศาเนี่ยน้ำทะเลจะเหลยขึ้นไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝนตกแต่ละครั้งทุกปีจะเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับถ้ามีลานิญาเข้ามาด้วยก็จะเพิ่มเป็นเป็นถึง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าเกิดเป็นฤดูฝนมีลานิญานะมีอะไรเข้ามาเนี่ยฝนจะตกหนักกว่าเดิมนะแล้วพายุจะมากกว่าเดิมแล้วปีนี้เนี่ยคือเห็นไหมถึงสิบเก้าลูกนะปีเดียวเนี่ยฟิลิปปินส์นะอ่วมเลยนะสิบเก้าลูกแล้วแล้วปีที่แล้วเนี่ยยังแค่สิบสามลูกก็เต็มที่แล้วปีนี้เพิ่มมาอีกแล้วมันจะเกิดความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบแต่ประเทศไทยนี่โชคดีเพราะว่าพอขึ้นฝั่งเวียดนามเวียดนามเนี่ยรับไปเต็มๆนะนะพอขึ้นฝั่งปั๊บเนี่ยก็เป็นเป็น
ค่ะ
depression นะเป็นพายุโซนร้อนเป็น depression แล้วเสร็จแล้วมาเคลื่อนเข้าประเทศลาวเนี่ยนะมันก็มันก็เบาลงไปอีกแล้วมันดันมีภูเขากั้นนะภูเขานะภูเขาอันนำนะนะไปกั้นนะ เพราะงั้นพอถึงประเทศไทยเป็นไงมันก็เบาเลยนะเบาแต่ว่าอิทธิพลก็คือขนาดเบาก็ยังฝนตกเยอะแต่สิ่งที่ตามมาคือที่ภาคเหนือที่อันตรายเพราะอะไรเพราะฝนไปตกที่เมียนมา แล้วเมียนมาคือน้ำจากเมียนมาพัดเข้าประเทศไทยแม่น้ำกกแม่น้ำสายรวมทั้งแม่น้ำโขง ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยก็เลยเกิดผลกระทบที่เชียงราย เพราะงั้นเชียงรายท่วมทั้งปีทั้งชาติอาจจะทุกปีนะผมว่าตั้งแต่นี้ไปนะครับ
แต่ถึงขั้นอาจารย์สนธิบอกว่าอยู่ไม่ได้ เชียงรายต้องย้ายแล้วนะคะ ปัญหา หนักขนาดไหนคะอาจารย์คะ แล้วก็จุดที่ จะเป็นตัวที่แก้ไขเนี่ยทำไม่ได้เลยเหรอคะอาจารย์คะ ถึงขั้นต้องย้ายเมือง
คือคือคือย้ายเมืองนี่คือผมให้ย้ายเฉพาะแม่สายเฉยนะแม่สายไม่ใช่ทั้งเชียงรายนะคือคือตัวแม่สายเนี่ยอยู่ในพื้นที่เอ่อ
ค่ะ
ริมแม่น้ำแม่สายนะริมแม่น้ำสายนะซึ่งแม่น้ำสายเนี่ยตอนนี้เราไปบุกรุกเยอะ แล้วเสร็จแล้วก็เราก็พยายามที่จะไปขยายคลองเนี่ยไปกั้นอะไรทั้งหลายเนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำมันล้นตลิ่งเนี่ยนะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยไม่ไหวเพราะว่าน้ำที่มามาจากฝั่งเมียนมามันมหาศาล นะครับแล้วพาดินโคลนมาด้วยซึ่งเราไปคุมในฝั่งเพื่อนบ้านเราไม่ได้ ใช่ไหมพอคุมไม่ได้เนี่ยมันก็มาไหลมาที่เราเนี่ยมันก็พาเพราะเราอยู่ทางต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเป็นไงน้ำก็ท่วมแล้วพาดินโคลนมาตลอดเวลา นะเพราะผมก็เลยมองว่าคนที่อยู่แถวแม่สายทั้งหลายตลาดแม่สายสายลมจอย นี่มันต้องย้ายหรือเปล่า ในช่วงฤดูฝนต้องย้ายออกมาหรือเปล่าจะไปตั้งบ้านเรือนถาวรตรงนั้นนะไปหาตรงอื่นอยู่ดีกว่าแล้วตรงนั้นนี่ก็จะทำเศรษฐกิจในช่วงที่ไม่มีฝนไม่มีน้ำหลากก็ทำไปนะแต่ว่าอาศัยอยู่ไม่ได้นะนะครับ
ค่ะ อืม